ของ
เอ็ม ซี ซี ซีมารถมา เลนเลนหลบหลังนะเลนหลบหลังนะ
ถอยถอยก่อนถอยก่อน
Scatter scatter scatter
Smoke out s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 moke out
เฮ้ยมันขับไล่มาว่ะ
เออมันมา
เฮ้ย เฮ้ยถอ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 ย
เอาที
วิ่ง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 
กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่
ไป
ทีมาทีมา
ยิงวิ่งมันยิงสวนหน้าแหกตัวเดียวเนี่ย
มึงเห็นเพื่อนว่าอยู่ด้านหลังกี่คนมันจะยิงเพื่อนเราก่อนนะ
มากูตายก็ตายด้วยกันมา เย้
ไป
ไล่ไปเดินไปเข้าห้องน้ำเลย
ติดต่อ air support เดี๋ยวนี้
It's a fucking trap.
แยกมันไปเคลียร์พร้อมกันสามที่เลยส่วนของตัวสาม
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough.
ดาวขึ้นดาวสองดาวสอง
ลากถอยมาเดี๋ยวขุดก่อน
อันนี้มันยิงแม่นจริง
โอ้โห
มาโดนจับ
เมเมกาจุดแล้วเมกาจุดแล้วเดี๋ยวรอก่อนกำลังจุดตัวเอง
ไอ้นักแกนมีปัญหาแล้ว stable มาสักพักแล้วแต่ไม่ฟื้น
ฟื้นครับฟื้นครับ
แม่งลุก
แกฟื้นละไปไปแล้ว
ดาว
มันเป็นหมวกผ้าใบอะยิงหัวไม่แตกอะงงเลย
ไม่ใช่เป็นแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าหัว
เจ็บอยู่มีคนดาวคนหนึ่งไพโลดาว
เน็กตื่นเน็กตื่น
กระจาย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 เลย ผมผมดูคุณไพโลอยู่
พี่พี่แคมหรือว่าพันแผลผมแป๊บนึง
โอเคเดี๋ยวผมแทนเลย
คุณเบสไม่มีเสื้อ
รอก่อนรอโหลดเกียร์ต้องโหลด
อาการไพโลเป็นไงบ้าง
ไพโลเอ่อกำลัง ซี พี อาร์ ไปทางเซาครับผมว่าเซาอีกสักสองร้อยเมตร
กระโซ่ไป
เอา เลนตามมายัง
ตามเราตามอยู่
สองคนวิ่งบนเนินเขา
พยายามให้หัวต่ำกว่าเนินไว้
พยายามเอาเนินเป็นป้องกันนะอันนี้โยกลบไปทางเนินทางซ้าย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เลยในแคน
ครับ
ไม่น่าผมช่วยเลยเกียโดนยิงนัดเดียว
โอ้ เวลาหมวกมันผ้าใบอะทำไมยิงหัวไม่แตกก็งงไง
มันไม่ล้มหรอกช่วยเองจนเกือบเสร็จแล้วแม่งแบบแอ้ มันเช็คตัวเองไม่ได้ด้วย
ครับ
หมอนวดแม่งรู้อีกทีตอนดาวไอ้เหี้ย ไม่ได้ถาม
เครื่องบินใครวะ
ขยับ
เฮ้ยเครื่องบินใครวะ
จะไม่ได้ เฮ้ยนี่สิบแปดอะไรเงี้ย เหมือนจะไม่ใช่นะ สองสองไอพ่น
Stealth อ่ะเครื่อง stealth จีนอ่ะ
อ้าวหอยเก๊กเหรอ
เออชิบหายมีเจ็ดแล้ว
สักยี่สิบ
happy วันตรุษจีนนะจ๊ะ
เอาอ่างเปา
วันอ่างเปาอ่างเปาด้วยลูกระเบิดเนี่ยแหละ
อ่างเปาหย่อนลงมาเป็นไข่ดิไข่
อ่างเปา อ่างเปามาเป็น cluster strike อ่ะ อ่างเปาเป็นนิวเคลียร์ดีไหม
บูถึง ซี พี แปดละ
เป็นมีปากปลายแถวถนนนะเต็มเลย
หมดราคาบ้านอ่ะสำคัญสุด
แตกบ่อยใช่ไหมนะ ใช้ไปแล้ว
มาเรื่อยๆไม่ได้หรอกมาเรื่อยๆ
เอ พี ซี เรามีอยู่สองคันใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ พี ซี มันมีอยู่สองคัน
อันนี้พกมาสามอันเนี่ยยังไม่ใช้เลย
โอเคครับ
โอ้ยอ่ะ บี เอ็ม พี จีนเนี่ยสัตว์
รอรอ support อย่างเดียวตอนนี้เข้าไม่ได้ เดี๋ยวตาย
เอาไงเอ่อบูให้บูอ้อมซ้ายไหมพี่
อ้อมซ้ายก็โดน
เออว่ะ
คือ คนเท่านี้มันสู้ เอ พี ซี สองคันเนี่ยเละ
แต่ตามเส้นแดงอ่ะมันมีเนินบังอยู่อาจจะอ้อมไกลกว่านี้ก็ได้นะ
อ้อมมันหันไปทางขวา
ถ้าไกลกว่านี้ก็เข้าลายเนี่ยมีลึก
อ่า
มันไม่มี support อะไรมาช่วยเราจริงๆใช่ไหมล่ะ
เห็นทีมที่มากับเราเรานะ
มีระเบิดอยู่อะจะเข้าไปเจอรีโม่ไหมล่ะพร้อมเสมอ
มันไม่ทันหรอก
ติดไว้คือเฟน friendly นะหลังกำแพง
กูว่ามึงลงไปด้านขวาเนี่ยมัน spot มึงยิงแน่เลยเฮียนอกจาก air support อะ
มัน ตอนวิ่งตรงนาน่าจะโดนยิงกระทืบเลยเพราะมันโล่งจัดเลย
เรา support ได้แต่ยิงไกลๆอ่ะแต่ว่า เอ พี ซี มันเอาแล้วแน่ บอกแล้วเหี้ยเลย
เข้าหลังมาพี่
น่าจะเอา Barrett มาเหี้ยไม่มีสัตว์ หมด Viper น่ะ
หรือ จะยังไงดีจะอ้อมลงซ้ายไปคานไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปชิดเมือง
มีคัน
ไม่ก็เห็นอยู่ดีวะไม่รู้เว้ยไม่รู้ว่าบอทมันแค่ไหน
ในเมืองมี civilian ไหม
ก็ว่าไป
เท่าที่ดูอ่ะไม่มีเว้ยแต่ว่าในบ้านอ่ะไม่รู้
น่าโดนจีนไล่ไปแล้วมั้ง
ถ้าไม่รู้ก็แปลว่าไม่มี
คิดว่าไม่มีแล้วกัน อันนั้นเป็น officer ไม่เกี่ยว
ถ้าเราไปด้านขวาเนี่ยมันมี cover แต่ว่าตอนลงนี่แหละโคตรเสี่ยง แต่ว่า
smoke ไม่ได้ใช่ไหม
smoke มันรู้
ถามว่าคานได้ไหมคานได้แต่ว่า ถ้ามันยิงมาแล้วก็ไม่รอดอยู่ดีมันก็เท่ากับเดินอ่ะ มีค่าเท่ากัน
รอมืดไหม
ถัดหน้า รอมืดไหมเพิ่งบ่ายสาม
คิดว่าจีนไม่มี thermal เลย
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยใครมา contact sniper วะ
กูเนี่ยแหละ คนหล่อเท่
คือฝั่งนู้นอ่ะเขาตันเหมือนกันเพราะว่าติด เอ พี ซี ฝั่งนู้นแล้วเขาไม่มี เอ ที
เออว่าทางด้านขวามึงไม่น่าเข้าได้นะมี enemy เดินมา
อืมไม่น่าเข้าได้หรอก
โดดล่มไหม
คือกุญแจเดียวตอนนี้มันคือ air support เนี่ยซึ่ง air support มันหายไง
แล้วเข้ามาที่เหลืออยู่มีใครบ้าง
เหลือแค่ Crusader กับทศกัณฐ์ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเข้ามาคนอื่นไม่สามารถเข้ามาได้เพราะว่าไม่เห็นพื้นที่แม่งคุมทีม infantry อยู่
ถามว่ามี mortar support ปะล่ะ
mortar
กูว่าไม่มีหรอกไอ้เหี้ย
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี artillery howitzer อะไรงั้นเลย
มันไม่มีอะไรเลยตอนนี้นอกจากคนนะแล้วจะเอาคนแค่สิบกว่าคนไปสู้กับรถก็ ใน terrain ที่เราเสียเปรียบสุดๆด้วยถ้าเป็นในเมืองก็ว่าไป
ถ้าเมืองอย่างนี้เราต้องพึ่ง infantry
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย mechanized mechanized
เฮ้ย mechanized มา
ไม่ไม่หมายถึงไงเรียกให้มา
เออเรียก mechanized ได้ไหม
ได้ยังเข้าตีเข้าด้านล่างยังไม่ได้เลย
เย้
ให้ อาร์ พี จี เข้าระยะยิงไว้พี่ค่อยๆขึ้นไปแล้วก็ยิงเลยเอาเปล่า
กลัวยิงนัดเดียวเราไม่อยู่ไง
มี อาร์ พี จี สองกระบอกตอนเนี้ย เราเราก็ยิงแค่ทางเดียวก่อนไง
คิดว่า
ขวาบาเช่
ไปสอนเขาวิ่งไปวางระเบิดนี่
น่านฟ้าเราไม่ได้คุมอ่ะต้องให้เขายิงแล้วก็กลับไปเลย
หลักสูตรนี้เราผ่านมาแล้ว
เฮ้ยตอนนั้นเรามี smoke แก๊งใจเย็น
ระวังรถถังไอ้เหี้ยรถถัง เอ เอ สัตว์
แต่ว่า
อีทอีทหนึ่งศูนย์สามอีทหนึ่งศูนย์สามเห็นไหมน่ะ มึงหลบมาทางเวสเลยมึงหลบมาทางเวสเลย
มองมองมอง
มีรถถังเอ air support เข้ามาไม่ได้ดิ
ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มี
ลงมาแล้วอาจารย์เวนเดอร์
สุดแม่งกวนตีนแล้ว
ลงมาจากเขาเลยแม่ง
เฮ้ยบอกสุดแบนมาเลยเยี่ยมันออฟรถ
เออตามกูมา
ไอ้เหี้ย เอ เอ จีนแม่ง
วิ่ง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 
ไปลองระเบิด
เอ เอ มันเป็นหัวเปิดไหมหรือมันเป็นเกาะทั้งคันเลย
หัวปิดเกาะ
ทั้งคันเกาะทั้งคัน
งั้นเราต้องเข้าไปเคลียร์ เอ ก่อนแล้วให้ air support มาช่วยใช่ไหม
มันมี enemy SAM
ต่อไม่ได้เลยปะได้เดี๋ยว
พยายามติดต่ออยู่ตอนนี้
คงไม่มีแหละตัดทิ้งไปเลยก็ได้ support ถือว่าไม่มีแล้วกันเพราะลองติดต่อมานานแล้วนี่ตั้งแต่ก่อนเราขึ้นเนินใช่ปะล่ะ คือคิดซะว่าไม่มี ก็คือไม่มี support นั่นเองวันนี้
มี gunship ไหมแบบ Black Hawk เงี้ย
วาง
ง่ายๆถ้าง่ายๆตอนนี้ก็เหมือนว่าเราโดนปล่อยก่อน
มีแต่แผน impossible เลยอะ
อยากเป็นตำนานมั้ยล่ะ
ตายทั้งที
เดี๋ยวพร้อมเสียสละเอง
เนี่ยพี่โอพี่โอเขาปล่อย stealth เข้าไปเนี่ยเขาปล่อยเรา stealth เนี่ย
ใช่เหรอ
เออเขาปล่อยเรา stealth ไงเขาเลยเอารถถังมาวาง
เหี้ยอาจจะต้องมาคืนดีวะ
เราต้องเล่นไปแบบของวัน
เอ เอ ไปแล้วเอ ไปแล้ว เอายังไงดี
ต้องค่อยๆคืบคลานออกไป
เขาน่าจะจัดแบบตรงนี้ให้เราอยู่ตรงนี้ปะวะ
โอ้ย air support ติดต่อเข้ามาว่ะ
ว่าไงมั่ง
กลับไปแต่มาที่เดิม ตรงเลย
ทาง north west ครับศัตรูอยู่ตรง north west เลยวิ่งอยู่
วิ่งมาทางเราเหรอ
ไม่วิ่งไม่วิ่งมันวิ่งอยู่ตรงนาครับ north west
ช่างมันก่อนมันวิ่งเข้าเมือง
แหมเห็น
มันมีสองคัน
แม่งเห็นแค่ไม่เห็นแค่ปีกของหมวกหัวแม่งก็ลั่นเขาแล้ว
ศัตรู north west วิ่งเข้ามาประมาณสามคนฮะ north west วิ่งเข้ามาหาเราหาเราสามตัว วิ่งมาแล้ว
โอ้ my god
โอ้ my god เรียบร้อย
มันใกล้มากไหมพี่แกน
ประมาณห้าร้อย
ถ้าใกล้กว่านี้พี่ก็รอยิงมันเลย ถ้ามันวิ่งมาหาเราอ่ะ
ฝั่งขวามองไม่เห็นนะ
มันลงผมมันตัดผมไปแล้วมันหายไปแล้ว กำลังขึ้นเขา น่าจะนะ
เพราะว่าเรามีเนินบังอยู่
เอามายังไงกันแน่วะชีวิตเนี่ย
พอยิงมาปุ๊บเดี๋ยวก็สุด
ใช่ใช่ เพราะว่าฝั่งเราทางขวามันเข้าได้มันมีแนวป่า
ขอคนหนึ่งมาช่วย cover ทางซ้ายขวาหน่อย
อารมณ์สุดแม่งแบบว่าไม่จะเอาเรา
หน้าผมตรงเนี้ยที่ผม mark อะชี้อะ เนี่ยวิ่งขึ้นมา
รอตั้งยิง ทิ้งเลย ใครจะ mark เลเซอร์มึงหรือกู อ่ะบอกเลย
เอ่อ ขอคอซ้ายเครื่องที่มา support หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวสัตว์เสียงสัตว์ไฟ
อ๋อเขาเห็น friendly ครับ เป็นนี่โดน
ไว้อะไรอย่างเดียว
นี่ตรงไหน
ทิศเวท ตรงตีนเขาหมอบลงไปหมดแล้วน่ะดาวคนหนึ่งอ่ะ
ที่ผมเลยไหม
เรโดแมนฝั่งเขาดาว
ไกลมากเลยนะ
ได้อยู่
แล้วสองตัวที่วิ่งมาทางนี้
ทิศเวทเวทพอดีเป๊ะเลย
มีกี่ลูกครับตอนนี้ พี่โอชีเลเซอร์หน่อยดิ เอาเอาของเราอะเรโดแมนเขาดาวแล้ว เชียร์
ชี้ละ เร็ว
เป็น เอ่อ เอ็ม พี ซี ทางทิศอีสของเมืองวาบิยาแทนครับที่โซนสอง ที่เกตหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองเบรกศูนย์เจ็ดหกหกห้า เสื้ออ่อนนะ
สัตว์ทำไมมันเล็งมาทางกูวะ
มันรู้งาน
มันจะรู้ดีเกินไปแล้วพี่จีน
ไอ้แค่พี่จีนไม่ใช้วรยุทธ์ไอ้สัตว์
เฮ้ยมันอะไรมันอยู่
มันมันมันรู้ได้ไงอ่ะ
smoke ครับ smoke smoke ไหม
มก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 
มกไปมกไป
smoke เอา
เกณฑ์ถามก่อนพี่
smoke เอา เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงรอรอ smoke ก่อน
เออวิ่งถอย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 
ใครใครดาว
รอแป๊บนึง
ล้อเนินขวาล้อเนินขวา
มาเลยในกัน
เน็กเอาเน็กเอา
ถอยเลยถอยเลยฟูฟู
ถอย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 
fall back เลยถอยเลยถอยยาก
ใช่เปิดมาปุ๊บดาวเลย
User joined your channel.
มุมนี้ชี้เลเซอร์ได้ไหม
ไอเบสเรียก air support ให้ตัวกันเลยตอนนี้เลย ชี้แล้ว
เดี๋ยวให้เลือดด้วยนะ
เอ็ม จี Take Point North West ครับ
เคลื่อนที่เร็วมากไอ้เหี้ยเคลื่อนที่เร็วมาก
แกแกแก
เสียงอะไรวะ
ไม่โดนจบแล้ว
ถอยถอย
โอเคครับถอย
User left your channel.
เดี๋ยวเราไปหาเธอกัน
เอ็ม จี เอาไว้ เอายิงมา
ช็อตไฟน็อต
หลัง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 
อีทอีทอีท โอ้โหโดนยิงโอ้ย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  ใครดาวไหม
มีไหม
ยังอยู่ดี
โอ้ย อุ้ย
ใครโตอย่าออกอย่าออกซ้ายนะ
ขึ้นมาจากเมืองขึ้นมาจากเมือง ทางเมืองทางเมือง
เจียวเจียวยิงเจียวยิง
เป็นกูดาว
reload reload
โดนดาวอ่ะ
ไปโล
ยังอยู่ยังอยู่โอ้ย
พันขาก่อนพันขาก่อน วิ่ง
เอ็ม จี reload
Tango down
บนนอนนอนบนเขาสูงกัน
นอนนอน
อ่าผมยิง
ยิงหน่อยด้านซ้ายด้านซ้าย
ทางนอนเหรอ
นอนนอน
Big Boss down Big Boss down
Big Boss down หน้าผม
smoke smoke ปานะ
เคส Big Boss พ้นจุดวิกฤตละ
แคนตื่นครับผม
เวเดอร์เรา move ขึ้นไปบนซ้ายเปล่า เขา move ไปละ
ไปไปไป
ไปไปค่อยๆถอนถอนถอน
ไปวิ่งไปกันสองคนไปค่อยไปโค้ไปก่อน
เอ้ยเช็คกันดีๆด้วยตอนนี้อาการปอดรั่วกับน้ำท่วมปอดเป็นบ่อยมาก
บี ดี อาร์ คันเดียวจัดการยักษ์อย่างที่หมายเลยเนี่ย
มันไม่มี support แต่แรกไง
ใช่
มัน alert ก่อนนะถ้ามันไม่ alert ก็สบาย
ชี้เลเซอร์เรามันไปตกที่ไหนไม่รู้อะกิโลเลยเสียเวลาไป
เลเซอร์มันก็ช่วยได้แค่นิดนึง
ที่เหลือไม่ทำลาย cover ไว้อยู่ cover ตรงเนินหลังเนินก็ได้
โหนั่นฟอกจริงเหรอวะน่ะ
นั่นแหละมันมันเละขนาดนั้นแหละ
มันไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่กำแพงอ่ะ
เส้นนี้จะเข้าไงเนี่ยเข้าไม่ได้เนี่ยโล่งมาก
แต่ผมว่า
เฮ้ยเห็นในมีในฟ็อกเห็นปะในแคน
เห็นวิ่งออกมาครับ
อ้อมซ้ายอาร์เอเกตนะ
ของ
เอ็มซีซีซีมารถมา
เลนเลนหลบหลังเนินเลนหลบหลังเนิน
ถอยถอยก่อนถอยก่อน
แกตเตอร์แกตเตอร์
เอทีเอที
smoke out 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 smoke out
เฮ้ยมันไล่มาว่ะ
เออมันมา
เฮ้ยมาทางนี้เฮ้ยถอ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 ย
ไอที
วิ่ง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 
กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่
ไป
ทีมาทีมา
ยิงวิ่งไปยิงสวนหน้าแหกตัวเดียวเนี่ย
มึงเห็นเพื่อนว่าอยู่ด้านหลังกี่คนมันจะยิงเพื่อนเราอ่ะนะ
มากูตายก็ตายด้วยกันมาเย้
ไป
ไล่ไปเดินไปเข้าห้องน้ำเลย
ติดต่อ air support เดี๋ยวนี้กำลังดูแลคนเจ็บเบื้องต้นอยู่ตอนนี้เสียเลือดมากกำลังแบกบิ๊กบอสไปหา ขอให้เรียกสเปนเซอร์แล้วก็เคลียร์ airway ก่อน
ในแคนในแคนตื่นแล้วโมมาร์กตรงไหนอะไม่เห็นเลย
รันลอสเตเบิล
โอเคไม่กล้าตื่นแล้ว
เป็นเครื่องอาปาเช่ใช่หรือไม่
สเปนเซอร์
นี่ stable เลยใช่ไหม
stable แล้ว ตอนนี้ใครยังไม่ down บ้างรายงานรายงานตัวหน่อย
ใครส่งตื่นอยู่
ไม่เป็นไรไป
โมเต้นดาว
สถานการณ์
กันแล้วก็ทีมครูเซเดอร์อยู่ที่กิจหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เฮ้ยอย่าไปมุงอย่าไปมุงมาดู
มห้ามห้า
enemy
สักครู่นะ กระจาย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 
พี่แคน
กระจาย
แผลอะไรเรียบร้อยนะพี่
ครับผม
บ้านกระต๊อบนู้นก็ยังดีรอเย็บให้
คุณคุณจานจานลงมาก่อนมันยิงนะ
พี่พาไปปล่อยก่อนเดี๋ยวผมให้เลือด
ครับ
ในเมืองไม่มีนี่ใช่ไหม
บอส stable รอตื่นพี่หลังรอตื่น
ตัวอยู่ที่หนึ่งหนึ่งครับเอ่อ
เป็น
หนึ่งหนึ่ง
โอเคเรียบร้อยครับ
คุณก๊อตเห็น enemy ป่ะ
ใครมีที่แผลบ้างใครมีที่แผลบ้าง
คุณเดอร์เดี๋ยวผมพันแผลให้
North east north east หนึ่งตัว
แป๊บนึงนะ
ยิงไม่ได้เลย
โอ้ไม่นะพี่แค่ไม่มีชูติก้า
พี่ว่าผมยิงใส่เข้า building แล้ววะ
ยิงนะ
ยิงเลยใช่ไหม
ยิงอะไรยิง อาร์ พี จี หรือว่ายิง
ไม่ไอไอ
คุณก๊อตกี่วิอ่ะ
Air support บอกมา
เป็นปืนกลอากาศของอาปาเช่
ได้ได้ได้
แล้วพี่
โอเค
โอเคสเปนเซอร์ตื่น
มาร์คเลนเป็นเทปเป็นลิง
surgical ผมถูกใช้ไปแล้ว
แม่งเอ้ยอะไรบอมโอ้ย
ไว้ดาวไว้ดาว
Words spill out of your mouth, you wish you were someone else. I miss you, but I know you miss your old self too. Never once golden.